ประจำวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2542 วันนี้ก็จะนำเรื่องราวของเจตสิกปรมัตถ์ มาเสนอแก่ท่านผู้ฟัง ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อครั้งที่แล้วนั้นเราได้เริ่มต้นกัน ในเรื่องของ เจตสิก ในหมวดของสัพพจิตตะสาธารณเจตสิก คือเจตสิกที่ประกอบกับจิตทุกดวงไป โดยเริ่มตั้งแต่ผัสสะเจตสิก ก็คือธรรมชาติที่ กระทบอารมณ์นะ ที่นำ สัมปยุตธรรมกระทบกับอารมณ์ ก็ทำให้มีการรับรู้อารมณ์ต่างๆได้ ผัสสะนี้ก็ มีจักขุสัมผัสสะโสตสัมผัสสะ ฆานะสัมผัสสะชิวหาสัมผัสสะกายะสัมผัสสะ มโนสัมผัสสะ การรับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ มีผัสสะเป็นตัวจัดแจง ให้ อารมณ์ ให้ทวารให้วิญญาณมีการประชุมพร้อมกัน อันนี้เราได้กล่าวไปแล้วว่า เป็นจุด ผู้ประสานงาน ให้ มีการรับรู้อารมณ์ขึ้นมา ส่วนเจตสิกใน ประเภทที่สอง ที่ประกอบกับจิตทุกดวงเหมือนกัน ชื่อว่าเวทนาเจตสิก เวทนาเจตสิกนี้เป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ เป็นการรับ เสวยรสแห่งอารมณ์ ก็ร่วมกับ ธรรมที่ประกอบ กับเวทนาเจตสิกก็รับรู้อารมณ์เหมือนกัน แต่ว่า เวทนานั้นเป็นตัวเสวยอารมณ์โดยตรง ก็เปรียบเทียบเวทนาเหมือนกับพระราชา ธรรมอื่นที่ประกอบกับเวทนานั้น ก็เหมือนกับผู้ปรุงโภชนะ ปรุงอาหารรสดีแล้วก็เก็บใส่ภาชนะประทับตราไว้ เพื่อนำไปถวายพระราชา พระราชาเท่านั้นแหละมีอำนาจในการเสวยพระกยาหารหรือโภชนะนั้นตามความประสงค์ได้ เพราะนั้นสัมปยุตธรรมอื่นๆนอกนั้น ก็เป็นแต่เพียงว่า ดมกลิ่นบ้าง ชิมรสเล็กๆน้อยๆบางส่วนบ้าง ก็เหมือนพ่อครัว หรือ ต้นเครื่อง ที่เพียงจะดมกลิ่นหรือชิมทดลองพระกยาหารบางส่วนเท่านั้นเอง ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเวทนานั้นเป็นธรรมชาติ ที่เป็นเจ้าของในการเสวยรสของอารมณ์ทั้งหมดโดยตรงแน่นอน นี่เราก็กล่าวไปแล้ว ว่าตัวเวทนาเนี่ยเป็นความรู้สึก ในการเสวยรสของอารมณ์ ถ้าจำแนกเวทนาโดยประเภทการเสวยรสของอารมณ์แล้วล่ะ ก็สามารถที่จะ จำแนกเวทนาออกไปได้เป็น3ประการด้วยกัน ก็คือสุขเวทนา ขณะใดที่มีการ เสวยรสของอารมณ์เป็นความสุข เป็นความสุขกายสบายใจนะ ก็เรียกว่าสุขเวทนา หรือมีความรู้สึก ขณะรับอารมณ์และมีความรู้สึก เป็นทุกข์ไม่สบายกายก็ดีไม่สบายใจก็ดี เรียกว่าทุกขเวทนา และขณะใดที่ รับรู้อารมณ์แล้วเนี่ย ไม่ยินดียินร้ายมีความรู้สึกเฉยๆ เรียกว่าอุเบกขาเวทนา นี่การจำแนกอารมณ์อันนี้ก็ถือตามอารมณ์ ก็ถ้าอารมณ์นี้เขาจัดเป็นสามประเภทเหมือนกัน อารมณ์ที่ดีเรียกว่าอิทธารมณ์ ถ้า เวทนาเสวยรสของอิทธารมณ์แล้วก็ต้องเป็นสุขเวทนา ถ้าเสวยรสของอนิถารมณ์ ก็เป็นทุกขเวทนา ถ้าเสวยรสของอารมณ์มัชฌตารมณ์คืออารมณ์ที่เป็นกลางๆ อันนี้ก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา นี่เรียกว่าเป็นการจำแนกโดยอารามนา นุภวนะลักษณะใน คราวนี้ถ้าจำแนก โดยความเป็นใหญ่ ในการรับรู้อารมณ์ การเสวยอารมณ์ที่เกี่ยวข้องทางกาย ก็ดีหรือเกี่ยวข้องทางใจก็ดี ก็สามารถจำแนกแจกเวทนาออกไปได้ถึง5ประเภทด้วยกัน โดยเฉพาะการเสวยอารมณ์ทางกาย กายนี่ก็อาศัยโผฏฐัพพารมณ์ ปฐวี เตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์เนี่ยเป็นมหาภูตรูป เป็นรูปที่หยาบที่ใหญ่ที่ปรากฏชัด เมื่อกระทบกับกายประสาทเข้า การรับรู้อารมณ์นั้นก็เด่นชัดนะเพราะฉะนั้นทางกายบอกว่า มีเวทนาอยู่สองประการเท่านั้นเอง มีสุขเวทนาประการหนึ่งกับทุกขเวทนาประการหนึ่ง ถ้าการรับรู้กระทบ อารมณ์ทางกาย มีความรู้สึกสบายกาย ก็เรียกว่า สุขเวทนา เหมือนเราเปิดพัดลมก็ดีเปิดเครื่องปรับอากาศก็ดีหรืออาบน้ำ ชำระร่างกายก็ดีรู้สึกเย็นสบายดีสุขเวทนาก็เกิด นี่เวทนาสัมผัสทางกายก็เป็นสุขเวทนา แต่ถ้ารับความรู้สึก ไม่สบายทางกาย เช่นว่าร้อนไปบ้าง เจ็บปวดบ้างคันบ้างเหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นทุกขเวทนาไป เป็นความรู้สึกไม่สบายทางกายนี่ทุกขเวทนาก็เกิด เพราะนั้นการรับรู้อารมณ์ทางกายสัมผัสนี่ เวทนานั้นปรากฏชัด ไม่สุขก็ทุกข์ละสองประการนี้แหละ ส่วนการเสวยอารมณ์ทางใจ เสวยรสของอารมณ์ทางใจ ก็มีความรู้สึก ได้สามประการด้วยกัน มีความรู้สึกสบายใจ เรียกว่าโสมนัสเวทนา หรือความรู้สึกไม่สบายใจเรียกว่าโทมนัสเวทนา หรือความรู้สึก กลางๆรู้สึกเฉยๆเป็นกลางวางเฉยอยู่ เป็นอุเบกขาเวทนา นี่ก็เป็นการเสวยรสของอารมณ์ทางใจ รวมความแล้วแล้วก็การเสวยรส ของอารมณ์ ที่ ถือเอาความเป็นใหญ่ในการรับอารมณ์ เกี่ยวข้องกับทางกายก็ตามทางใจก็ตาม ก็สามารถที่จำแนกแจกประเภทของเวทนาออกไปได้ ถึง5ประเภทดังกล่าว นี่ก็เป็นสภาพ ของการจำแนก เวทนาโดยอินทริยะเพทนัย ก็ถือเอาความเป็นใหญ่ในการเสวยรสของอารมณ์ ส่วน สภาวะลักษณะของ เวทนาที่จำแนกไปโดยเฉพาะนี่ เราก็ได้กล่าวกันไปแล้วว่ามีสุขเวทนา สุขเวทนานี้ก็ มีการสัมผัสโผฏฐัพพารมณ์ที่ดีเป็นลักษณะ มีการทำให้สัมปยุตธรรมเจริญขึ้นเป็นกิจ และมีความยินดีทางกายเป็นผลปรากฏ มีกายประสาทเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ในทุกขเวทนาก็ เสวยรสของอารมณ์ที่ไม่สบายทางกายนี่ก็มี ลักษณะ เฉพาะของเขาก็คือมีการสัมผัสกับ อนิถโผฏฐัพพารมณ์คืออารมณ์ ที่กระทบถูกต้องสัมผัสทางกายที่ไม่ดีเป็นลักษณะ ทำให้สัมยุตธรรมธรรมอื่นๆที่เกิดขึ้น พร้อมกันนั้นเป็นไปด้วยความเศร้าหมองเร่าร้อนไปเป็นกิจ แล้วก็มีความอาพาธทางกาย ไม่สบายทางกายเป็นผลปรากฏมีกายประสาทเป็นเหตุใกล้ ให้ทุกขเวทนานี้เกิดเหมือนกัน ส่วนการรับรู้อารมณ์หรือเสวย รสอารมณ์ทางใจ โดยโสมนัสเวทนา คือธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ที่สบายใจ ก็มี ลักษณะ ลักษณะที่จตุกะก็คือ อิทธารมนานุภาวนะลักษณะ ก็มีการเสวย อารมณ์ที่ดี ทางใจ จะเป็นทางตาเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส ใจคิดนึกอารมณ์เนี่ย พวกนี้จะลงทางใจทางนั้นนะ แม้ทางกายนี่มีการสัมผัสกับสุขทุกข์โดยตรงชัดเจน แต่ว่า ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น นี่ก็ รับอารมณ์โดยความเกิดพร้อมกับอุเบกขาเวทนาซะก่อน ขณะนั้นยังไม่มีความยินดียินร้าย เป็นจุดเริ่มต้นในการรับรู้อารมณ์ใหม่ในปัจจุบัน ต่อเมื่อ รับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นแล้วเนี่ย ก็ลงสู่ใจ ใจก็ รับกับบัญญัติอารมณ์ รู้เนื้อความบ้างรู้ชื่อของอารมณ์นั้นบ้าง ก็เกิดความพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ถ้าอารมณ์ เป็นอารมณ์ที่ดี ไปประมวลลงที่ใจแล้วแล้วก็ บอกว่าอิทธารมนานุภาวนะลักษณะ มีการเสวยรสของอารมณ์ที่ดี เป็นลักษณะของโสมนัสเวทนาจะเกิด อิทธาการะสัมโภครสา มีการประจวบกับอารมณ์ที่น่าปรารถนา เป็นกิจ เจตสิกะอัสสาทะปัจจุปฐานา มีความแช่มชื่นยินดี ปรีดาปราโมทย์ทางใจเนี่ยเป็นผลปรากฏ ปัสสธิปทัฏฐานามีความสงบกายใจเป็นเหตุใกล้ให้เกิด คือไม่กระสับกระส่ายไม่เร่าร้อน ทั้งทางกายทางใจเนี่ยเป็นความสงบ สงบกายและใจก็เป็นเหตุใกล้ให้โสมนัสเวทนาเกิด ส่วนโทมนัสเวทนา ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์โดยความไม่สบายใจ คือทุกข์ทางใจ ก็มีลักษณะ ว่าอนิฏฐารมนานุภาวนะลักษณา มีการเสวยอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นลักษณะ อนิฏฐาการะสัมโภครสา มีการประจวบกับ อาการที่ไม่น่าปรารถนา เป็นกิจ เจตสิกาพาทะปัจจุปฐานา มีความอาพาธทางใจ คือมีความเร่าร้อนทางใจเป็นผลปรากฏ หทัยวัตถุปทัฏฐานา มีหทัยวัตถุ คือที่ตั้งที่อาศัยของ โทมนัสของโทสะจิตนั่นแหละ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดอาศัยหทัยวัตถุ ส่วนเวทนาในประการสุดท้ายคืออุเบกขาเวทนา ว่าธรรมชาติที่เสวยอารมณ์แล้วรู้สึก เป็นกลางวางเฉยอยู่ทางใจ ไม่โสมนัสไม่โทมนัสไม่เสียใจไม่ดีใจ ก็มีลักษณะว่ามัชฌตะเวทยิตลักขณา มีการเสวยอารมณ์ปานกลางเป็นลักษณะ สัมปยุตตานังนาติ อุปพยูหนะมิลาปนะรสา มีการรักษาสัมปยุตธรรม ไม่ให้เจริญขึ้นและไม่ให้เศร้าหมองไปเป็นกิจ สันตภาวะปัจจุปฐานา มีความสงบเป็นผลปรากฏ นิปปีติกะจิตตะปทัฏฐานา มีจิตที่ ไม่ได้เป็นไปด้วยความปีติยินดีเป็นเหตุใกล้ นี่ก็เป็นสภาพ ที่จะให้อุเบกขาเวทนาเกิดอารมณ์เป็นกลางๆแล้วก็ อารมณ์นั้นก็ไม่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้จิตใจนั้นมีความปลาบปลื้มและไม่เศร้าหมองไป ก็มีความเป็นไปโดยปกติ แล้วก็อาศัยความสงบ เป็นผลปรากฏเมื่อวางใจเป็นกลางแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่เดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็เหตุใกล้ก็คือจิตนั้นไม่มีความยินดี ไม่มีความปิติยินดี เป็นเหตุใกล้ให้เกิด เพราะนั้นบอกว่า เวทนาต่างๆเหล่านี้นะ จะเป็นสุข ก็ตามทุกข์ก็ตามโสมนัสโทมนัสหรืออุเบกขาก็ตาม โดย สภาพธรรมแล้วก็มีการเสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์ด้วยกันทั้งสิ้นนะ เพราะนั้น ตัวเสวยอารมณ์นี้ก็คือเวทนาเจตสิกนั่นแหละ ก็แจกประเภทของเวทนาในการเสวยอารมณ์ได้ต่างๆ เช่นว่า ถ้าจำแนกแจกประเภทโดย ถือเอาอารมณ์เป็นหลัก อารมณ์ก็มีอิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์มัชฌตารมณ์ ก็มีสุขเวทนาทุกขเวทนาและอทุกขมสุขเวทนา ถ้าจำแนกไปโดยประเภท การรับอารมณ์ทางกาย และทางใจ เวทนาที่เป็นตัวเสวยอารมณ์ก็ทางกายก็เด่นชัด บอกความทุกข์กายสุขกายได้ชัดเจน มีสองประเภท ถ้าทางใจก็มีสามอย่าง มีโสมนัสมีโทมนัสมีอุเบกขา นี่คือสภาพของ เวทนาเจตสิก และเวทนาเจตสิกนี้ประกอบกับจิต ประกอบกับจิต ทุกดวงไป จิตเกิดขึ้นในครั้งใดคราวใดก็ตามก็จะต้องมี ธรรมชาติของเวทนาที่เป็นผู้เสวยอารมณ์เสวยรสของอารมณ์ แล้วก็ ความรู้สึกต่อการเสวยรสของอารมณ์นี่ก็จะ ไม่พ้นไปจากความรู้สึก ถ้าว่าโดยอินทรียเพทนัยก็ห้าประเภท สุขกายทุกขกายโสมนัสโทมนัสหรืออุเบกขาไป เวทนานี้แหละ เป็นตัวการในการที่ให้ สัตว์โลกทั้งหลายมีความยินดีพอใจ โดยเฉพาะ ในความสุข สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครปรารถนาความทุกข์หรอก แต่ว่าสภาพของ ตัวความสุขโดยแท้จริงเนี่ย ถ้าความจริงใน ธรรมชาติที่เป็นความสุขโดยแท้จริงแล้วเนี่ย ไม่มี สุขนี่เป็นวิปลาส วิปลาสคือผิดจากความเป็นจริงไป ก็หมายถึงว่าสภาพธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง โดยย่อแล้วได้แก่นามธรรมรูปธรรมนั่นแหละ มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละ รูปนามขันธ์ห้าเกิดขึ้นเนี่ยเป็นทุกขสัจจะ เพราะนั้นเวลาที่เรามีความไม่สบายกาย ปรากฏขึ้นแล้วแล้วก็บอกว่าเนี่ยทุกขเวทนาเกิด ไม่สบายใจก็ทุกขเวทนาเกิด แต่ถ้าสบายกายสบายใจก็บอกสุขเวทนาเกิดหรือโสมนัสเวทนาเกิด ถ้ามีความรู้สึกเฉยๆเป็นกลาง ในทางใจก็บอกอุเบกขาเวทนาเกิด คราวนี้เวทนาเหล่านี้แหละ ท่านจำแนกแจกออกไป ว่าโดยสภาพของเวทนาที่ประกอบกับจิตแล้วล่ะ ก็มีปัญหาถาม ว่าตัวเวทนาเนี่ย ประกอบกับ อกุศลจิต เป็นทุกขเวทนาหรือ สุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนา ประกอบกับ กุศล อัพยากตะ ว่าเวทนาเหล่านี้น่ะจะเป็นไปตามอำนาจของ อกุศลของกุศลหรืออัพยากตะหรือไม่ เพราะนั้นบอกว่า ถ้าการรับอารมณ์ของเรา เป็นไปกับทุกเวทนาไม่ว่าจะเป็นทุกกายทุกใจ อันนี้เป็นทุกขเวทนาโดยตรงเป็นการเสวยอารมณ์ที่เป็นทุกข์โดยตรง เรียกว่าทุกขทุกข์ แต่ถ้าเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเวทนาแล้วเนี่ย แต่เขาจัดว่าเป็นทุกข์เหมือนกันเพราะสุขนั้น เป็นวิปริณามทุกข์ คือสภาวะที่จะต้องผันแปรไปเป็นทุกข์นั่นแหละ เหมือนกับเราที่ กำลังสนุกสนานจิตใจกำลังเพลิดเพลินในอกุศลจิตนะ นั่นแหละจะเป็นเหตุก่อให้เกิดทุกข์ละรักความสนุก รักความสุขสนุกสนานละนั่นแหละ เตรียมตัวไว้ได้นะ นี่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกข์ละเพราะสุขเวทนานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นวิปริณามทุกข์นั่นเอง เพราะนั้นตัว สุขอันแท้จริงจึงไม่มี คราวนี้ถ้าหากว่ามีความรู้สึก รับอารมณ์แล้วเนี่ย เกิดกับความรู้สึกที่เป็นอุเบกขาเวทนา แต่ว่าทุกข์ก็ไม่ใช่ สุขก็ไม่ใช่ แต่ถามว่าจะเป็นทุกข์ได้อย่างไร ท่านก็เรียกว่าแม้แต่อุเบกขาเวทนาเนี่ย จะเป็นเวทนาที่ประกอบ ในอกุศลก็ตาม ในกุศลก็ตามในอัพยากตะก็ตามเถอะ ความรู้สึกที่ไม่มีความยินดียินร้าย ต่างๆเหล่านี้ก็โดยสภาพแล้วบอกว่าเป็นสังขารทุกข์ เพราะมีรูปนามขันธ์ห้าอยู่ ก็ไม่พ้นไปจากทุกข์ได้ เพราะนั้น จะเป็นทุกขเวทนา ทุกขทุกข์ก็ตามหรือวิปริณามทุกข์น่ะเป็นสุขก็ตาม หรือ เป็นอุเบกขาเวทนา ที่จัดว่าเป็นสังขารทุกข์ก็ตามเถอะ ทั้งหมดเนี่ยเวทนาทั้งหมดเนี่ยท่านก็ถือว่า เป็นตัวทุกขสัจจะ รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวทุกขสัจจะ ไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์นี่ก็เป็นทุกข์ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นทุกขสัจจะทั้งนั้น รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยอุปาทานขันธ์เนี่ยเป็นทุกข์นะ แต่ว่า ในความรับรู้อารมณ์ของสัตว์โลกทั้งหลายนี่ ความรู้สึกที่แตกแยกออกไป ให้เห็นความผิดแผกแตกต่างจากกัน ว่าถ้าขณะใดเสวยอารมณ์เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็นทุกข์ ถ้าเป็นสุขกายสบายใจก็เป็นสุข ถ้ารับอารมณ์รู้สึกเฉยๆเนี่ย ก็เป็นอุเบกขาหรืออทุกขมสุขไป แต่ว่าโดยสภาพธรรมต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แล้วเนี่ย มีรูปธรรมนามธรรมแล้วเราก็ไม่พ้นไปจาก ทุกขสัจจะได้ นี่ก็พึงทราบ ว่า ถ้าถือเอาตามความรู้สึกในการรับรู้อารมณ์นั่นแหละ ที่สัตว์โลกทั้งหลายถือว่าได้รับความสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง ก็วัดเอาจงเฉพาะที่มีการเสวยรสของอารมณ์นั่นเอง เพราะนั้นตัวเวทนานี้เนี่ย เขามีประกอบกับจิตทุกขณะจิต เพราะนั้นเราจะ พ้นไปจากความรู้สึกที่สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างไม่มี เวทนานี้จัดเป็นขันธ์ เป็นอุปาทานขันธ์ เพราะบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายนี่ ก็ยึดอยู่ในกองของเวทนา ที่สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นขันธ์ขันธ์หนึ่ง แต่โดยสภาพธรรมก็ได้แก่เวทนาเจตสิกตัวเดียวนั่นแหละ ไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นกองอะไรหรอก แต่เนื่องจาก มีประเภทต่างๆกัน มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งโสมนัสโทมนัสอุเบกขาเหล่านี้นะ โดยสภาวะก็ได้แก่เวทนาเจตสิกตัวเดียว แต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายยึดไว้ด้วยความยินดีพอใจ ยินดีพอใจ ในประเภทของเวทนาที่เป็นสุขเวทนา เพราะนั้น ถ้าเราถามความปรารถนาของสัตว์โลกทั้งหลายล่ะ ว่าเขาต้องการอะไรกัน ทุกคนเราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องการความสุขด้วยกัน ปรารถนาความสุข บิดามารดามีลูก ลูกชายลูกสาวก็ปรารถนาให้ลูกๆเจริญเติบโตไปมีความอยู่ดีมีสุข ปรารถนามีความสุข แล้วเราอำนวยอวยพรกันได้ก็ตามเถอะ ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะให้ศีลให้พรก็เจริญสุขนะ ให้อยู่กันในความสุขกายสบายใจ กุศลกรรมเท่านั้นแหละที่จะนำเราให้ได้รับความสุขได้ ท่านแสดงถึงว่า กุศลธรรมมา สภาพธรรมทั้งหลายเนี่ย ที่ให้ผล กุศลธรรมทั้งหลายที่ให้ผลเป็นความสุขมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น กามสุข ถ้าเราทำกุศลด้วยกามาวจรกุศล มีการทำบุญให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาในเบื้องต้นเนี่ย ก็ส่งผลให้เราไปเกิดในสุคติโลกมนุษย์โลกสวรรค์ ในกามสุคติภูมิเจ็ด และได้รับ กามอารมณ์ที่ดีๆ เป็นอิทธารมณ์ ได้เห็นดีได้ยินดีได้กลิ่นดีรู้รสดีถูกต้องสัมผัสอารมณ์ที่ดีๆก็มีความสุข นอกจากนั้นเนี่ยพวกทำสมถกรรมฐานจนได้ฌาน เขาก็ได้รับความสงบความเยือกเย็นของจิตใจกิเลสนิวรณ์สงบระงับเนี่ย ก็เรียกว่า ได้ฌานสุขอีกอันหนึ่ง แต่ถ้าบุคคลเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนไปแจ้งพระนิพพาน พระนิพพานนั้นท่านเรียกสันติสุข เพราะสงัดจากขันธ์สงัดจากกิเลสพ้นทุกข์ สุขเพราะความพ้นทุกข์ แต่ว่าเรื่องของเวทนาเนี่ยสุขเวทนาเนี่ยท่านก็ชี้ไปตัวกามสุข กับฌานสุขเป็นเวทยิตสุขคือสุขที่เกี่ยวกับการเสวยอารมณ์ ส่วนทุกขเวทนานั้น ก็แน่นอนละมีในกามภูมิโดยตรง เพราะอาศัยกามราคะนั่นเอง อุเบกขาเวทนาก็มีได้กว้างขวางเช่นกัน นี่เรื่องราวของเวทนานี่ก็เป็นเจตสิกธรรมที่มีความสำคัญอันหนึ่ง รายการพระอภิธรรมปิฎกวันนี้จำต้องยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความเจริญผาสุขและมีปัญญาจงปรากฏแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดีครับ